โอ้โห
อ่ามาอยู่ข้างเวทีนี่เอง
ไม่ไม่ได้เตะบอลใช่ไหมลูก โอเค โอเค cover dance cover dance ลูกลูกโอโมโหโดนทาแล้วเนี่ย เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วหนูให้สัญญาณนะลูก ดูเพื่อนๆ อะไรนะคะ รอง Iron Red จะถูกตัดคะแนนเพราะว่าพ่อสร้างคอนเทนต์อยู่ด้านหน้าเวทีนั่นแหละค่ะ
Four E V E. Four E. มามาชื่นช่ำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 ไหนอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แต่ใจฟ้าฟ้ารอยเจอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่กับเธอสุดแล้วจะโดนหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงาทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุลา เย่เย่ทุกฮุลาฮุลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮุลาฮุลา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่กับเธอสุดแล้วจะโดนหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงาทะเลของเราท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุลา เย่เย่ทุกฮุลาฮุลา ลาลาลาเย่ฉันรักฮุลา ฮุลาฮุลา สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงาทะเลของเราท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาเย่ฮุลาฮุลา เย่เย่ทุกฮุลาฮุลา ลาลาลาเย่ every day ฮุลาฮุลา
อ่ามีอะไรโปรยปลายมาด้วยนะครับ หลังการ cover